ไม่
หนึ่งสองสามเออ
ทำไมทำดีๆทำดีๆทำดีทำแบบไหน ต้องสอนแบบไหน
อ่ะเร็วไง
เริ่มค่ะ ทำแบบไหน ครับ
อ่ะ
พูดว่าอะไร นะเอาว่าไงก่อน เขาพูดเขาพูด
อ่ะหันหน้า
โอ้ โหรักมากเลย พูดว่าอะไร
พูดว่าอะไร
รักแม่
รักแม่เท่าไหน
คนสุดในโลก
ที่สุดในโลกแม่ก็รักหนู
เออ ที่สุดในโลกเลยเหรอลูก
ครับ ไม่สนใจแล้ว เอาให้แหละ
โอเค บายบายก่อนหันหน้ามาหันหน้ามายิ้มให้พ่อก่อนทีนึง
ได้ค่ะ หันไปลูก
อ่าแล้วก็สวัสดีกล้องหน่อยทีนึงลูก
สวัสดีครับ
เออครับ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ เดี๋ยวน้องกรณ์ขออนุญาตไปแอลลั่นปัดก่อนนะครับผม โอเค
เดี๋ยวจะไปเลย
นี่ตีลูกทำไมอ่ะ
หมันเขี้ยว
เกี้ยวอ่ะ
โอ้ยมันเกี้ยวแอลลั่นปัดเลยใช่ไหม
เจ๊ก็ได้อะ
เออ
นี่เลย มาเลย มาเลย ให้แม่กอดหน่อยแม่ไม่กอดเลยยังไม่ได้กอดหนูเลย ขอกอดหน่อยได้ไหม ไม่ได้เหรอ ไม่รักแม่เหรอ
หูยุง
เล่นไหมดี อุ้ยยุงบินตอมมือ นี่นี่นี่ก่อนก่อนยืมไม้แบตหน่อย ก่อนไม้แบตมาหน่อย
ใส่เลยไม้แบตก็ตีตาย อืม
เฮ้ยตีหนู ไม่ดูเต้นแต่ใจอ่ะ